ผู้โชคดีคนแรกมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ เราจะไปดูกันว่าพี่เขาจะตื่นเต้นมากแค่ไหนนะครับ และพี่เขาจะเลือก iPhone สีอะไรนะครับ ได้จากน้องดิวไปฟรีๆเลยนะครับ
ว้าว
คนไหนติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ นี่เลยวันนี้
ว้าวสวยทุกสีเลยครับ
สวยทุกสีเลยครับ เราไปดูกันว่าพี่เขาจะเลือกสีอะไรนะครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
คน ตอนนี้เรามาตามหาผู้โชคดีกันนะครับ ว่าจะอยู่ที่ไหน โอ้โห
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกมาด้วย
มาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
โอ้โห
มาทั้งครอบครัวเลย
โอ้โห ชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไรคะลูกชื่อน้องไพลิน
น้องไพลิน โอ้โห ไอพี่ชื่ออะไรนะครับ
คนขับ โม
พี่โมถอดแมสไอคุยกับแฟนคลับนะพี่โมสวยมาก
ได้ค่ะ
พี่โมคือผู้โชคดีที่ได้รับไอโฟนเครื่องแรกนะคร
ขอับคุณค่ะขอบคุณนะคะ
บเย้ โอ้โห ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ชอบสีไหนนะ ชอบสีชมพู
เออ
วันนี้จะเสกโทรศัพท์ให้พี่โมนะครับเป็นสีชมพูนะครับ วันนี้เอามาทุกสีเลยนะพี่โม วันนี้เอามาทุกสีเลยตามล่าผู้โชคดี สีชมพูนี่
ว้าว
นี่เลยเอาพี่โมเปิดดูครั้งแรกที่ได้เจอ เอามาใกล้ๆคนนี้นะ ดูสีจริงพี่โมสวยไหม 1 2 3
มือสั่น
มือสั่น
ว้า
ว้าว
ว สวยมากเลย
สวยไหมครับ
เป็นสีพาสเทล
อยากให้พี่โมบอกกับแฟนคลับว่าพี่โมได้จริงๆ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ได้จริงๆค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะข่อบคุณนะคะ
เย แล้วก็มาส่งเองกับเบอร์ด้วยนะครับ
ใช่ ติดตามพี่ดิวนะคะน้องดิวนะคะ
ให้จริงไหมครับวันนี้
ให้จริงค่ะวันนี้ iPhone 15
เย่สี
เออ
สีชมพูค่ะ
เย่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยัค่ะ
บ
ดีใจไหมพี่โมเนี่ย
ดีใจดีใจแล้วเห็นตัวจริงด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างตัวจริงน้องดิว
สูงแล้วก็ดูดีมากเลยอ่ะหล่อมากเลยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะโมก็เพิ่งเข้าไปดูเหมือนกันค่ะ
พี่โมก็เป็นแฟนคลับน้องดิวแล้วก็เป็นลูกค้าครีมไข่มุกด้วยนะครับใครที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะเผื่อ iPhone สีต่อไปจะเป็นของคุณนะครับ
ชื่อ
พี่ทรัพย์สินดีใจไหมที่ได้ iPhone 15แล้วดิวแจกฟรีไหมครับ
ดีใจดีใจมากเลยครับ มีครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
มาส่งเองด้วย
ใช
นะคร่ับวันนี้ก็ครอบครัวพี่โมกับพี่ทรัพย์สินมารับ
ครับ
iPhone นะครับ15 จากน้องดิวนะครับคนไหนที่ได้จากดิวนะครับเดี๋ยวดิวไปส่งเองนะครับไม่ว่ากี่เครื่องดิวก็จะไปส่งเองเย
ขอบคุณมาก
้
ขอบคุณครับ
เย้
บ๊ายบา
ขอบคุณ
ย บ๊ายบาย ครับคนไหนติดตามนะครับเดี๋ยวเจอการ iPhone เครื่องต่อไปจะเป็นของใครนะครับเดี๋ยวส่งหัวใจกับตัวไปเองนะครับ บ๊ายบาย